ก็ไปแย่งเขา ไปเบียดเบียนเขาก็คือบาปคืออกุศลที่ไม่ควรทำ เพราะถ้าทำก็เป็นอันทำมีผลวิบากติดตัวเข้าไปแล้ว ทำแล้วไม่เอาไม่ได้ ขั้นต้นนี้เอาเพียงแค่เบียดเบียนผู้อื่นยังเป็นบาปนะ ทำเมื่อใดก็เป็นวิบากผลเมื่อนั้นไม่ควรทำ ต่อไปก็ศีลข้อ3เอ้าลองอ่านลองฟังกันดู ศีลข้อ3นี้เป็น1ใน3ของศีล5อันเป็นศีลพื้นฐานเบื้องต้นที่สุดแล้วสำหรับทุกคน เป็นเครื่องชี้ความเป็นคนขั้นต่ำสุดแล้ว ที่จะต้องปฏิบัติลดละหน่ายคลาย พระพุทธเจ้าจึงจัด3ข้อแรกนี้เป็นเบื้องต้นอยู่ในหมวดเดียวกัน หยาบที่สุดแล้วในความเป็นคนทุกคน ไม่ว่าใครศาสนาไหนทั้งสิ้น สัจจะเดียวกันนี้ทั้งสิ้นเมื่อปฏิบัติตามฐานะของศีลแต่ละข้อก็จะเกิดผลเป็นอธิจิตอธิปัญญาแล้วเกิดวิมุตติไปตามลำดับลำดับ กระทั่งจิตสะสมผลตกผลึกตั้งมั่นก็เป็นสมาธิ เพราะจิตเป็นสมาธิจิตมีปัญญาจิตมีวิมุตติตามที่สาธยายสั้นๆคร่าวๆนี้ ผู้นั้นชื่อว่าบรรลุธรรมของพุทธ ผู้ตรวจสอบทั้งศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ จนเห็นชัดแจ้งความจริงตามความเป็นจริง ได้รู้จักรู้แจ้งรู้จริงบริบูรณ์ก็เรียกว่ามีวิมุตติญาณทัศนะ ด้วยวิปัสสนาวิธีทั้งหลาย ศีลข้ออื่นๆก็พิจารณาตรวจสอบได้โดยนัยยะเยี่ยงเดียวกันนี้ทุกข้อ ทำความเข้าใจแล้วปฏิบัติดูเถิด ข้อ510ย้อนไปอธิบายศีลข้อ2แค่สิ่งของดูกันชัดๆอีกที เช่นศีลข้อ2ไม่เอาทรัพย์ที่ไม่ใช่ของเรา ทรัพย์ของใครเขาก็ยึดเป็นของเขาไปแย่งไปยึดเอามาเป็นของเราผิด เป็นบาปเป็นเวรเป็นวิบากติดอัตภาพตนจริงนะ ต้องปฏิบัติตนให้จิตตนเกิดปัญญาชัด ว่ามันไม่ใช่ของเราแล้วปฏิบัติจิตให้ปล่อยวางจากการจะเอาจะยึดว่าเป็นของเรา เพราะแม้แต่ของเราที่เราอาศัยอยู่แท้ๆ ไม่ว่าแค่สิ่งของเครื่องใช้ไปจนถึงอารมณ์ หรืออะไรต่ออะไรที่สุดมันก็ยังไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจริงเลย เราก็จะต้องปฏิบัติในขั้นสูงเหล่านี้ต่อไป จนปล่อยวางได้หมดสิ้นตัวเราของเราเกลี้ยงเกลาไม่เหลือใดๆเลยโน่นแหละ จิตที่มันมีอาการยึดนี้แหละที่ต้องศึกษากันจริงๆดังนั้นศีลข้อ2นี้มันแค่สิ่งของที่ไม่ใช่เนื้อหนังมังสาของเราสักหน่อย คนละชิ้นคนละส่วนจากตัวเราแท้ๆเรายังไปหลงผิดยึดว่าเป็นเราเป็นของเราโถเวรกรรม ยิ่งหลงผิดไปเอาชีวิตของคนอื่นมาเป็นของเรา มันก็ยิ่งบาปที่เราทำ ชีวิตอื่นมันก็ของเขาของคนอื่นตัวอื่น ไปยึดมาเป็นของตน เอามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ แม้สัตว์นั้นหรือผู้นั้นจะยินยอม ยอมให้เป็นนายเป็นใหญ่ ยอมให้เราเป็นเจ้าของ มันก็ยังของใครของมันอยู่นั่นเองแท้ๆ ศีลข้อ2นี้เกี่ยวกับสิ่งของซึ่งแตกต่างกับสัตว์ชัดเจนขึ้นนะ ข้อ 511 ความยึดเป็นของตัวของตนนั้นยิ่งใหญ่มากจริงๆ แม้แต่พระเจ้าท่านยังเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของท่านอยู่เลย แล้วท่านก็เป็นสุขด้วยการบงการสรรพสิ่ง ท่านจะให้ตกนรก ท่านจะให้ขึ้นสวรรค์ ท่านจัดการหมด ซึ่งต่างจากพุทธมาก อันเป็นความเห็นที่ต่างกันอยู่ ต้องขออภัยอย่างมากมากจริงๆ ที่จะต้องอธิบายสัจธรรมต่อไปนี้ ขออนุญาตท่านที่นับถือศาสนาอื่นจริงๆ ที่อธิบายนี้เป็นความรู้ความจริง ที่พุทธเห็นเป็นจริง เช่นนี้จริงๆ ทั้งศึกษาทั้งใช้กับชีวิตตลอดปรินิพพานสุดๆ พุทธนั้นศึกษาตนเป็นตนนั้นคนยึดเอง และพุทธศึกษาความเป็นตนไม่ใช่ตนก็ไม่ยึดเอง กรรมเป็นของของตน ทำจริงๆก็เป็นผลของเราทำ เราได้เราเป็นทั้งนั้น ไม่ใช่ใครมาเป็นเจ้าของให้เราทำให้เราเป็นเลย เราเป็นเจ้าของกรรมหรือเจ้าของจัดการตัวเอง เพียงแต่สัตว์นั้นหรือเรานั่นแหละ ไม่ชัดเจนในสัจจะความเป็นตัวตนนั้น ว่ามันไม่ใช่ของเราจริงๆแค่นั้น มีอะไรบางอย่างเรายึดเป็นของเรา ที่ไม่มีวิบากบาปก็คือ อุตุนิยามกับพีชนิยามเท่านั้น ที่เราหรือจิตนิยามทั้งหลายนั่นแหละไปยึดสิ่งนั้นๆว่าเป็นเราของเรา ทว่าพีชนิยามนั้นมันไม่ยึดธาตุอื่นว่าเป็นของมันเลย แม้มันตายข้ามชาติของมันไป มันก็ยึดเฉพาะตัวธาตุที่เป็นตัวมันเองเท่านั้น มันจำไว้แค่นี้แม้ข้ามชาตินั้นๆไป ส่วนอุตุนิยามนั้น มันยิ่งยังไม่ใช่ชีวะที่ยึดความเป็นชีพ หรือความเป็นชีวิตินทรีย์ของตัวมันเองเลย เพราะมันยังไม่เป็นชีพ มันเป็นไปตามพลังงานอันคู่กับสสารของโลกของสรรพสิ่ง ที่มันเกี่ยวข้องด้วยการยึดกันหรือทำลายกันตามธรรมชาติ อุตุมันก็อยู่ตามพลังงานฟิสิกส์ มีแต่จิตนิยามเท่านั้นที่ยึดวิบากของกรรมจนกว่าจะบรรลุอรหันต์ จึงจะรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นตัวตนสามอัตตาสามและภาวะของธรรมนิยามห้าได้บริบูรณ์ และก็ยังอาศัยจิตนิยามไปกับการและกรรมอยู่ในชีวิตของตน ที่ผู้นั้นทำประโยชน์ให้โลกอย่างไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร ข้อ 512 ยิ่งความเห็นแก่ตัว selfish นั้นยิ่งซับซ้อนลึกมาก ส่วนอุตุนิยามกับพีชนิยามนั้นๆ เมื่อตายลงหรือสิ้นสภาพแต่ละชาติไป ข้ามไปเป็นชาติในอนาคตใหม่ มันก็ไม่จองเวรกับตัวตนอื่น เพราะมันยังไม่เห็นแก่ตัว selfish โดยเฉพาะอุตุนิยามแล้ว มันไม่มีพลังงานที่เป็นประธานในนิวเคลียสของมัน มันมีตัวมันก็แค่ความเป็นนิวเคลียร์ฟิวชันในตัวตนของมันเอง มันไม่มีความสามารถถึงขั้นรู้วิธีจับเอานิวเคลียร์ฟิวชันที่วิ่งออกไปในสายไอโซโทปมาเพิ่มมวลให้แก่นิวเคลียร์ฟิวชันของมันได้ แม้จิตที่ยังเป็นปุถุชนหรืออริยบุคคล ผู้ยังไม่มีภูมิแห่งสัมประสิทธิ์ coefficient ถึงขั้นเก่งพอทำได้ สรุปธาตุหรือธรรมที่เป็นขั้นอุตุนิยามนั้น มันยึดตัวกูของกูตามธรรมชาติแห่งสสารและพลังงาน ที่สังคตธรรมของฟิสิกส์มี S H แต่ยังไม่มีความเห็นแก่ตัว selfish เพราะแม้แต่ตัวของมันเอง มันก็ยังไม่มีประธานในตัวมันเอง ส่วนขั้นพีชนิยามนั้น มันมีประธานที่ยึดตัวกูของกูในตัวมันเองแล้ว แต่ยังไม่เห็นแก่ตัวยังไม่มี selfish แต่ถ้าธาตุหรือธรรมนั้นเริ่มเป็นจิตนิยาม ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียว มันก็เริ่มยึดตัวกูของกู และเห็นแก่ตัว selfish แล้วตั้งแต่เป็นจิตนิยามเป็นต้นไป จิตนิยามยิ่งต่ำมาก มันก็ยิ่งยึดตัวตนมาก เพราะมันยังไม่ประสีประสากับความเป็นสัตว์อื่น หรืออะไรเป็นอะไรนัก มันมีแต่รักตัวตนมาก ทว่ามันยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันมีแต่ป้องกันตัวกับทำตัวเองให้เป็นตัวเอง แต่ยังกำหนดหมายจองเวรกับใครจำเพาะลงไปไม่ได้แม่น ต่อเมื่อเป็นจิตนิยามที่มีความหลงตัวตนจัดขึ้นจัดขึ้น ตามวิถีชีวิตของกรรมวิบากซึ่งเป็นอจินไตยของสัตว์ตัวนั้น หรือคนผู้นั้นผู้นั้น ที่สะสมเองมากถึงขีด ก็จะยิ่งมีพยาบาทมากและแรงขึ้นแรงขึ้น ตามความหลงโมหะ จึงจะเป็นผู้มีความพยาบาทมากและแรงหนักขึ้นตามกรรมที่ตนทำกับอวิชชาของตน ไปกับกาล ซึ่งจะยิ่งหนักและหนายิ่งยิ่งขึ้น จนกว่าจะได้มาพบกับศาสนาพุทธ ได้ฟังสัทธรรมจากสัตบุรุษ จึงจะเปลี่ยนวิถีแห่งกรรมได้ ข้อ 513 สัมประสิทธิ์ของพุทธนั้นรู้จักความซับซ้อนนี้ได้ และเมื่อมีวิชาของพุทธที่เป็นโลกุตระ ก็มีความรู้ขั้นสัมประสิทธิ์ coefficient ที่สามารถจับเอานิวเคลียร์ฟิชชันมาเพิ่มความเป็นนิวเคลียร์ฟิวชันในนิวเคลียสของตนเองได้ ซึ่งความเป็นอุตุนิยามก็ดี พีชนิยามก็ดี ล้วนเป็นพลังงานที่มีภาวะของธรรมะสอง ศาสนาพุทธมีประสิทธิภาพถึงขั้นจัดการกับความซับซ้อน ที่มีภาวะหมุนรอบเชิงซ้อนให้เป็นสัมประสิทธิ์ที่เกิดประโยชน์แก่ตนได้สำเร็จจริง พุทธวิชาสามารถจัดการอภิสังขารด้วยกรรมนิยาม เพิ่มพลังงานแห่งธรรมนิยาม เป็นคุณวิเศษอุตริมนุสธรรมของจิตนิยามของตนได้จริง ตามฐานะบารมีของแต่ละบุคคลแต่ละขั้นแต่ละชั้น พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกเล่ม10ข้อ60ที่บาลีว่า เทวธรรมาทวเยนะเวทนายะเอกสโมสรณาภวันติ ท่านแปลความไว้ในพระไตรปิฎกว่า ธรรมะทั้งสองเหล่านี้ รวมเป็นอันเดียวกันกับเวทนาโดยส่วนสอง ความซับซ้อนของเวทนานี้ พระพุทธเจ้าตรัสเวทนาไว้ถึง108เวทนาทีเดียว ผู้ปฏิบัติธรรมของพุทธที่ไม่สามารถรู้จักรู้แจ้งรู้จริงเวทนา108นี้ หรือทำเวทนา108นี้ให้เป็นเวทนาหนึ่งในเวทนาสองได้สำเร็จจริง จะไม่มีวันบรรลุอรหันต์ได้เด็ดขาด การพิจารณาเวทนาในเวทนานี้เป็นกรรมฐานเดียวเท่านั้น สุดสำคัญยิ่งในศาสนาพุทธไม่มีกรรมฐานอื่นใดตามที่บรรดาอาจารย์ผู้มิจฉาทิฏฐิหลงผิดกัน แล้วเอามาสอนกันในวงการศาสนาพุทธ จนทำให้ศาสนาพุทธเสื่อมสุดทุกวันนี้ดอก โปรดศึกษากันดีๆเถิดชาวพุทธเอ๋ย ขอย้ำว่ากรรมฐานของพุทธนั้นมีเวทนาในเวทนาอย่างเดียวเท่านั้นไม่มีอื่นขอยืนยัน ที่มีปนเปเข้ามาในศาสนาพุทธทุกวันนี้คือเนื้องอกทั้งนั้น ที่เป็นเพียงกรรมฐานของการปฏิบัตินอกรีต ซึ่งได้ผลแค่สมถะเท่านั้น จะไม่เกิดวิปัสสนาได้เลยเป็นอันขาด โดยเฉพาะที่พากันนั่งหลับตาปฏิบัติ เฉพาะอย่างยิ่งเวทนาสองที่เป็นธรรมะสอง ที่สำคัญสุดยอดคือเคหสิตะเวทนา18กับเนกขัมมสิตะเวทนา18มโนปวิจาร18ในพระไตรปิฎกเล่ม18ข้อ435ผู้สามารถทำธรรมะสองคือเคหสิตะเวทนา18อันเป็นมโนปวิจารขั้นโลกิยะ กับเนกขัมมสิตะเวทนา18อันเป็นมโนปวิจารขั้นโลกุตระเป็นธรรมะหนึ่งได้ จึงจะเกิดบุญที่สามารถกำจัดกิเลสกันแท้ๆพากันบรรลุนิพพานสำเร็จจริง ผู้ปฏิบัติธรรมของพุทธจะต้องสามารถทำพลังงานสัมประสิทธิ์นี้ได้จริง จึงจะบรรลุธรรมที่เป็นพุทธถูกแท้ ผู้ที่ยังไม่มีภูมิรู้สามารถอย่างรู้ธรรมะสองเทวธรรมาได้จริง และสามารถทำธรรมะสองให้เป็นธรรมะหนึ่งสำเร็จจริง เช่นทำเวทนาของตนที่เป็นเวทนาสอง คือมีเวทนาแท้กับเวทนาเก๊ทำให้เหลือเป็นเวทนาหนึ่ง เหลือเวทนาแท้แค่นั้น โดยการปฏิบัติธรรมะสองนี้แล ที่สำเร็จลงด้วยพลังสัมประสิทธิ์ได้ ทวะเยนะเวทนายะเอกสโมสรณาภวันติ พลังงานจิตที่รวมกันเข้านี้ จึงรวมลงเป็นพลังงานเวทนาแท้เพียงอย่างเดียว เวทนาเก๊ก็ไม่ได้เสียหายสูญทิ้งไป แต่เวทนาเก๊ได้กลายมาเป็นเวทนาแท้ ที่เป็นกุศลเวทนาเพิ่มขึ้นอีกให้แก่เวทนาแท้ของตนเองนั้นเลย เป็นเวทนาหนึ่งที่มีประสิทธิภาพเต็มๆให้แก่ผู้ปฏิบัติสัมมาทิฏฐิแท้จริงได้สมบูรณ์ ความรู้ที่ทำได้ปานนี้เป็นความรู้ขั้นโลกุตระ สัมประสิทธิ์นี้สามารถจะทำชีวิตตนให้มีอายุยืนยาวออกไปเกินกว่าอายุขัยของตนก็ได้ปานนั้นจริงๆข้อ 514 ความซับซ้อนนี้แหละคือพลังงานพิเศษที่วิเศษ ในพระไตรปิฎกเล่ม 10 ข้อ 102 พระพุทธเจ้าตรัสกับพระอานนท์ว่า พระองค์สามารถดำรงอยู่ตลอดกัปหรือเกินกว่ากัป ถ้าพระองค์ประสงค์จะทำเช่นนั้น พระองค์ย่อมทำได้จริงแน่ยิ่งกว่าแน่ ไม่ใช่เรื่องเท็จเด็ดขาดใช่ไหม ดังนั้นย่อมมีความรู้ความสามารถที่คนผู้ศึกษาศาสนาพุทธจะศึกษาเอาความรู้ที่จะทำพลังงานจิตของตนให้ตนเองมีความสามารถ ต่ออายุยืน